ดูรูปเซตนี้แล้วรู้สึกเหมือนกันไหมว่าใจฟูสุดๆเลยครับ ครอบครัวของพี่ยุ้ยจีรนันท์กับพี่ธันธนากรนะครับ มาเจอกับครอบครัวของพี่เวียร์ศุกลวัฒน์และคุณวิกกี้ที่มิกเมลเทนของคุณมิกทองระยาที่เขาใหญ่ ได้ข่าวตอนนี้เขาใหญ่อากาศดีมากนะครับ ก็เป็นแหล่งพักผ่อนที่ดีมากๆของครอบครัว เห็นแบบนี้เพลงประกอบละครขึ้นมาเลย ภารกิจของเราปกป้องแดนไทยนี่ บุกถ้ำเสือต้องเจอนางเสือ <laughs> น้องพรตะวันน่ารักอะดูแก้มสิ ดูตาด้วยนี้ อันนี้น่ารักมากป้ายุ้ยนะครับ เล่นกับน้องวิริน ลูกของพี่เวียมิกเมลเทนเขาเปิดให้คนทั่วไปเนี่ย เข้าไปเที่ยวแล้วนะ เข้าไปถ่ายรูปกันได้นะครับ ผมใครผ่านไปผ่านมาเขาใหญ่ไปได้เลย แบบพี่ยุ้ยพี่ทันพี่เวียเป๊ะเลยพราวตะวันน่ารักอ่ะ ไปดูย้อนหลังกันได้นะ ความน่ารักของน้องพราวตะวันนะครับ ในรายการ New Plaza ออกอากาศไปแล้วนะครับ ใน YouTube มีและเสาร์นี้นี่หัวหน้าวิรินรออยู่แล้ว นี่หัวหน้าวิรินไปหาหมูเด้งครับ ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะฮะโอ้แต่งตัวแบบเป็นดูโอกับคุณพ่อเลย ก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์สุดประทับใจนะครับ เราไม่ได้เห็นแบบอ่าพี่มิกพี่เวียพี่ยุ้ยพี่ทันอยู่ด้วยกันแบบ นานมากแล้วเนาะเพราะแต่ละคนก็ไม่ได้ถ่ายละครด้วยกันเลย เพลงประกอบละครขึ้นมาเลยอะนะภารกิจรักใช่ไหมคู่นี้อ่าป่านางเสือก็เป็นพี่ยุ้ยพี่ทันใช่ไหมแล้วก็มีพี่เวียกับพี่ยุ้ยเล่นเรื่องอะไรด้วยกัน เพื่อนแพงคำสั่งจากฟ้าหรือโชคชะตา หรือว่าจะเป็นนี่พระจันทร์ลายพยัคฆ์ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทา <laughs> ดูสิน่ารักอ่ะโอ้โห อ่ะไปกดไลค์กันได้นะครับ ที่ ไอ จี ของคุณมิกทองระยานะครับ ภาพเสร็จนี้นะ ปิ๊งปิ๊ง